สวัสดีค่ะ วันนี้ปอยจะลองท้องด้วยนมกล้วยอันนี้นะคะ ช่วงนี้ปอยชอบทานนมกล้วยอันนี้ค่ะ รู้สึกว่ากลิ่นหอมดีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปอยจะไปทำหนังสือ pocket book ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ปริ้นทั้งตัวปกหนังสือแล้วก็ส่วนของเนื้อหาด้านในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเล่มกันค่ะ สำหรับวิธีการเข้าเล่มเนี่ยที่ปอยเคยทำจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือวิธีเย็บกี่แล้วก็วิธีเย็บแบบมุงหลังคาค่ะ สำหรับวิธีการเย็บกี่เนี่ยจะสวยนะคะ จะเป็นสันหนังสือแบบนี้ จะสวยกว่า แต่ว่าใช้เวลาการทำมากกว่า แล้วก็ซับซ้อนกว่าค่ะ ส่วนวิธีการเย็บมุงหลังคาเนี่ยจะทำง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าจะสวยไม่เท่าวิธีเย็บกี่ค่ะ เหมาะกับหนังสือที่บางๆนะคะ วิธีการเย็บกี่จะเหมาะกับหนังสือที่มีความหนาสักหน่อยค่ะ สำหรับวิธีการเข้าเล่มแบบนี้ ปอยเคยสอนวิธีทำแบบละเอียดเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะแปะลิงก์ที่ปอยเคยสอนวิธีทำเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ปอยจะเย็บเล่มด้วยวิธีการเย็บมุงหลังคาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆค่ะ ให้เราพับครึ่งเนื้อหาแล้วก็ปกทั้งหมดแบบนี้นะคะ หลังจากที่พับครึ่งทั้งหมดแล้ว ใช้เป็นแม็กแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นแม็กสำหรับใช้เย็บมุงหลังคาได้โดยเฉพาะนะคะ ตัวแม็กจะสามารถบิดออกมาได้แบบนี้ค่ะ อันนี้ใช้ดีมากๆ เดี๋ยวปอยใส่พิกัดเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ วิธีเย็บก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สอดตัวแม็กเข้าไป กะให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ พอกะได้ที่แล้วก็กดแม็กลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำง่ายมากๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เย็บอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ กะให้พอดีแล้วก็กดแม็กลงไป ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้หนังสือของเราก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขอบหนังสือให้สวยงามกันนะคะ ค่ะ ใช้เป็นที่รองตัดไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ สำหรับคัตเตอร์ปอยใช้เป็นแบบอันเล็กๆธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ มาเริ่มตัดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอยเริ่มจากตัดด้านบนแล้วก็ด้านล่างก่อน ต่อด้วยด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือ Pocket Book ของเรา ดูเป็นรูปเล่มสวยงามเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ปกสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ปอยมีสั่งปกหนังสือมานะคะ นี่ค่ะ ใส่ปกเสร็จแล้วก็ดูสวยพอดีเลยนะคะ ช่วยปกป้องตัวปกของเราเวลาโดนน้ำค่ะ ดูน่ารักดีเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ หนังสือ Pocket Book ที่เป็นของเราเองนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากด้วยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ช่วงนี้ปอยกำลังสนุกกับการเขียนหนังสือมากๆเลยค่ะ จะมีเล่มแรกอันนี้ที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ปอยทำไว้สองปกค่ะ อันนี้ชื่อเรื่องว่าจากชีวิตติดปีกสู่ชีวิตติดบ้านนะคะ เล่มนี้จะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนที่ปอยลาออกจากการเป็นแอร์มาทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเล่มที่สองที่อยู่ระหว่างการทำค่ะ สำหรับหนังสือทั้งหมดเนี่ยปอยทำใน iPad ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เล่มที่สองปอยมีพิมพ์ส่วนของปกออกมาแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่า Logbook ของ Air Introvert ค่ะ สำหรับเล่มนี้ปอยจะเล่าถึงประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่ปอยสมัคร แอร์ จนถึงประสบการณ์การเป็น แอร์ สิบห้า ปีเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าปกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือตัวเนื้อหากำลังอยู่ในระหว่างการจัดรูปเล่มนะคะ จะว่าไปเนี่ย การเป็นนักเขียนก็เป็นหนึ่งในความฝันวัยเด็กของปอยเลยค่ะ พอได้มาอยู่ที่บ้านมีเวลาเยอะๆ ได้เขียนหนังสือเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย ก็เหมือนได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะคะ นอกจากนี้ตอนเด็กๆเนี่ย ปอยเคยฝันอยากเป็นพิธีกรด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กที่ขี้อายมากๆนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมีรายการเป็นของตัวเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาทำ YouTube มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ก็ถือว่าได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความฝันอะไรกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์แชร์ คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะคะ ได้เวลาของงานบ้านแล้วนะคะ ซักผ้ากันค่ะ เดี๋ยวมาแกะพัสดุกันนะคะ วันนี้มีของมาส่งสองชิ้นค่ะ เริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ สำหรับอันนี้จะเป็นสาย Type C to Type C ของ Ugreen ค่ะ ลองแกะดูด้านในนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสายแบบนี้นะคะ สายแบบนี้หนาดีค่ะ แล้วก็มีข้อดีก็คือรองรับ Thunderbolt นะคะ สามารถใช้ต่อจอเสริมก็ได้ค่ะ อันนี้ดีมากๆ ใช้เป็นสายชาร์จก็ได้นะคะ ปอยชอบแบบนี้เพราะว่าสายหนาดีค่ะ ชินมอนชอบกัดพวกสายชาร์จของปอยนะคะ ของ Apple พังไปหลายเส้นแล้วค่ะ แต่ว่าแบบนี้หนา กัดไม่ค่อยเข้านะคะ ปอยก็เลยซื้อเป็นแบบนี้มา มีหลายเส้นค่ะ ใช้ดีมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ชิ้นที่สองกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องสำอาง อี ทู ดี นะคะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นมาร์กหน้าเป็นของแถมค่ะ เขียนว่า Free Gift นะคะ เป็นมาร์กไข่มุกค่ะ ส่วนที่ปอยสั่งมาจะเป็นอันนี้นะคะ เป็น primer ค่ะ ชื่อว่า Face Blur Smoothing นะคะ ผสมกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบสาม ค่ะ ปอยลองแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูเนื้อ primer ดูค่ะ นี่ค่ะ เนื้อ primer สีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยแล้วก็ดูเรียบเนียนดีเลยค่ะ เดี๋ยวปอยลองใช้ดูนะคะ ถ้าใช้ดียังไงเราจะมาอัปเดตค่ะ ก็มีสองชิ้นนี้นะคะสำหรับพัสดุวันนี้ สาย Type C to Type C แล้วก็ primer ค่ะ ตอนนี้ปอยมีซื้อเกมมาใหม่สองเกมนะคะ เกมหนึ่งจะเป็นเกมชินจัง อีกเกมเป็น Hello Kitty ค่ะ เกมชินจังจะเป็นภาคแรกนะคะ ชื่อภาค Me and the Professor ค่ะ อันนี้ปอยซื้อมาเพราะว่าปอยเล่นภาคสองแล้วชอบมากๆนะคะ ก็เลยตามซื้อภาคแรกมาด้วยค่ะ ส่วนอีกเกมหนึ่ง Hello Kitty Island Adventure นะคะ อันนี้จะเป็นแนวแนวเกม Animal Crossing ค่ะ เป็นเกมที่น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็สนุกทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยปอยจะชอบชินจังมากกว่านะคะ จะเป็นแนวที่ปอยชอบมากกว่าค่ะ ลองมาดูหน้าตาของเกมนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของเกมชินจังประมาณนี้ ภาพน่ารักมากเลยนะคะ เป็นเกมแนวผจญภัยแบบเด็กๆค่ะ ภาพสวยใครชอบชินจังเนี่ยปอยแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องสุ่มกันสักกล่องนึงค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง Finding Mokoko นะคะ มาดูกันค่ะว่าปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ เห็น prop ก็เดาออกแล้วนะคะ ที่ปอยได้น่าจะเป็นน้อง Crybaby ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่ารักนะคะ ดีใจที่ได้น้อง Crybaby ค่ะ มาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นน้อง Crybaby แบบนี้ค่ะ รายละเอียดน่ารักนะคะ มีน้องกบอยู่บนหัวแบบนี้ค่ะ มีดอกไม้ติดบนหัวด้วยนะคะ น้องถือเป็นกล้องส่องทางไกลอย่างนี้ค่ะ มีน้ำตาอยู่ใต้นี้ แล้วก็มีพลาสเตอร์แปะอยู่เต็มตัวเลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความซุกซนค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเก้าอี้ของน้องนะคะ นี่ค่ะ น้องสามารถนั่งเก้าอี้ได้นะคะ เป็นแบบนี้ อ่า น่ารักมากๆเลยค่ะ ได้ตัวนี้น่ารักถูกใจนะคะ น้อง Crybaby ค่ะ เดี๋ยวปอยจะมาร์กหน้าเพื่อความผ่อนคลายสักหน่อยค่ะ เป็นมาร์กว่านหางจระเข้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปพักผ่อนเล่นกับชินมอนละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ